สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโครเชต์แกลเลอรี่นะครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกเหมือนเคยนะครับผมกับนักเรียนผมวันนี้นอนเรียนเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน การถักโครเชต์แบบ T นะครับผมหรือว่า1/2พ1คนะครับผมเรียกง่ายๆถักแบบ T แล้วกันเอาละครับมาเริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะผมขึ้นแถวโค้ดมาให้หมดแล้วนะครับผม จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก ส่วนใหญ่งาน ที่เราจะเจอการถักแบบ T เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นงานขึ้นต้นแบบโซ่นะครับ ก็ จะเป็นงานเช่นพวกผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผ้าพันคอกระเป๋าก็มี หมวกก็มีบ้างนะครับผม เอาละเรามาดูวิธีกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับผมให้พัน ไหมพรมนะครับ นี่ครับ พันไหมพรมเข้ากับหัวเข็มหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็สอดไปในฐานโซ่นะครับ สอดไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับสอดเข้าไปแล้วเหมือนเราถักโคดธรรมดานะครับ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา เราก็จะได้3ห่วงเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เกี่ยวไหมพรมอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดึงลอดทั้ง3ห่วงเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เราจะได้แล้วครับผม ลายแพทเทิร์นแบบ T นะครับ หรือว่า1/2พ1คนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมลองทำซ้ำๆอีกหลายรอบนะ พันไหมพรมที่เข็มหนึ่งครั้งนะครับ ก็สอดเข้าฐานโซ่ ปึ๊บเกี่ยวไหมขึ้นมา เป็น3ห่วงแล้วนะฮะ ปึ๊บพอได้3ห่วงแล้วเกี่ยวไหมอีกทีนึงลอดทั้ง3ห่วงเลยครับ ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้ ชัดไหมครับผมลายก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง เป็นลายโครเชต์อีกลายหนึ่งนะครับผม ลองทำกันไปเรื่อยๆนะครับผมยังมีเวลาอีกเยอะเลย พันเข็มเสียบเข้าไปดึงขึ้นมา ได้3ห่วงปึ๊บลากลอดทั้งหมด นะครับได้ทีแล้วพันเข็ม ลอดฐานโซ่ เกี่ยวขึ้นมา เป็น3ห่วง เกี่ยวไหมลอดทั้ง3ห่วง ง่ายๆนะครับผม ปึ๊บพันไหม ลอดฐานโซ่ เกี่ยวขึ้นมา ก็ลอดทั้ง3ห่วงนะครับ ผมจะทำเยอะๆเลยจะได้ดูว่าลายมันออกมาเวลาเยอะๆเนี่ยมันลายมันจะเป็นยังไง พันเข็มนะครับปึ๊บ ลอดฐานโซ่ดึงเกี่ยวขึ้นมา ก็จะได้3ห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมพรม ปึ๊บ นี่นะครับ อีกทีพันเข็ม พันไหมพรมไว้ที่เข็มนะครับ ก็ลอดฐานโซ่ที่เราจะถักไปเกี่ยวขึ้นมา นี่นะฮะเกี่ยวลอดฐานโซ่ขึ้นมาได้3ห่วงนะครับ แล้วเราก็เกี่ยวลอดทั้ง3ห่วงทีก็จะได้แล้ว การถักที ดูซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เข้าใจเร็วๆปึ๊บลอด3ห่วง ปึ๊บ เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ลอด นี่นะครับ ง่ายๆพันหัวพันไหมพรมที่หัวเข็มนะครับ เกี่ยวฐานโซ่ ได้3ห่วงปึ๊บ แล้วเกี่ยวไหมลอดทั้ง3ห่วงเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ ด้านบนนี้เป็นลายทีนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ลายครุฑที่ผมขึ้นมาให้แต่แรก มีลายทีอยู่ตรงนี้นี่นะครับ จะเป็นอีกลายหนึ่ง ลายก็จะสูงขึ้นนะครับผม สวยไปอีกแบบเหมือนกันนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีคำถามก็สามารถโพสต์ได้ที่กล่องแสดงความคิดเห็นนะครับผม แล้วคราวหน้าผมจะมาสอนอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้โครเชต์แกลเลอรี่นะครับผม ขอบคุณที่ ติดตามกันมานะครับผม สวัสดีครับ